มึงจะแจกอะทำไมมีเงื่อนไขเยอะจัง แล้วกูถามหน่อย เขาไม่ได้ต้องการที่จะเอาเงินแห้งไปใช้อะไร เขาต้องการเงินสด เงินสดที่จับต้องได้ ที่จะไปจ่ายค่าเทอม ค่าโรงเรียน ค่านู่น ค่านี่ ค่าน้ำค่าไฟ ที่มึงต่างขึ้นภาษีต่างขึ้นอะไรมาเยอะแยะเนี่ย เขาต้องการแบบนั้น และไม่ต้องไปพูดเยอะอะไร จี พี ที จี พี แตก จี พี ที มึงไม่ต้องไปพูด ประชาชนเขาเข้าใจยาก เขาเข้าใจไม่ได้ เขาเข้าใจ เขาไม่ได้อยู่กับงานที่มึงทำ ประชาชนคือง่ายๆ แจก แจกคือเอา นะ ประชาชนทุกวันนี้ทำงานต้องการอะไร ต้องการเงิน เขาไม่ได้ต้องการก้อนหินนี่ ทุกวันนี้ที่กูพวกกูขายกันเนี่ย พวกกูก็ต้องการเงินสด พวกกูขายของ พวกกูต้องการเงินสด พวกกูไม่ได้ต้องการเงินแห้ง แต่ว่าเอาดิจิตอลมาซื้อ โอเค กูมีดิจิตอลกูไปซื้อ แต่อีแม่ค้าน่ะมันไม่สามารถที่จะเอาดิจิตอลที่คนซื้อไปซื้อ เพื่อจะเอาเงินสดไปจ่ายค่าเทอมค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าอะไรจิปาถะที่ว่าทุกวันนี้เขาทำงาน พวกกูทำงานต้องการเงิน ไม่ได้ต้องการก้อน เงินก้อน เงินแห้ง กูต้องการเงินไปจ่ายค่าไฟ ถ้ามันไม่ได้อ่ะ มึงก็บอกไปเลยประชาชนว่ามันไม่ได้เพราะอะไร มึงจะยื้อทำไม ดึงเวลาทำเป็นเปิดลงนั่นเปิดลงนี่ ไม่ต้องหรอก กูไม่เชื่อน้ำหน้าหรอก บอกตรง
นางสาวณัฐรินทร์ เกษมสารพิพัฒน์ หรือเจ๊เอ๋เจ้าหนี้สายโหด เน็ตไอดอลที่โด่งดังในโลกโซเชียล ได้โพสต์คลิปผ่านติ๊กต็อกส่วนตัว โดยกล่าวถึงเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท พร้อมระบายความอัดอั้นที่มีการเลื่อนแล้วเลื่อนอีก โดยในคลิปดังกล่าวเจ๊เอ๋กล่าวว่า ว่าจะไม่พูดแล้วนะเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ต จะแจกทำไมต้องมีเงื่อนไขเยอะ ชาวบ้านเขาไม่ได้ต้องการเงินแห้ง แต่ต้องการเงินสดที่จับต้องได้ เพื่อไปจ่ายค่าเทอม ค่าน้ำ ค่าไฟ ที่พากันขึ้นภาษีเยอะแยะ เขาต้องการแบบนั้น ไม่ต้องพูดอะไรเยอะประชาชนไม่ได้เข้าใจ กู้เงินมาคนไทยเป็นหนี้เป็นหนี้ทุกคน แต่กลับไม่ได้ทุกคน และถามหน่อย แม่ค้าขายของก็ต้องการเงินสดไม่ใช่เงินแห้ง พอลูกค้าจ่ายด้วยเงินดิจิทัล แม่ค้าก็ไม่สามารถนำเงินส่วนนี้ไปซื้อวัตถุดิบได้ จ่ายค่าเทอมหรือค่าน้ำค่าไฟได้ ทำงานทุกวันนี้ก็ต้องการเงิน ไม่ได้ต้องการเงินก้อนหรือเงินแห้ง ต้องการเงินไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เลื่อนแล้วเลื่อนอีกยื้อเวลาทำไม ถ้าไม่ได้ก็แค่บอกประชาชนว่าไม่ได้เพราะอะไร มันพูดยากขนาดนั้นเลยหรอ กลัวเสียหน้ามากเลยหรอ ภายหลังคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป มีผู้เข้าชมมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านวิว และร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากบ้างก็ระบุว่า ตัวตึงเจ๊เอ๋ผู้แทนคนไทยได้ชัดเจน ใช่เลยค่ะ ขึ้นทุกอย่างค่าเทอมค่าของใช้ ขึ้นภาษีเกือบตายแต่ไม่เคยกระตุ้นให้เศรษฐกิจในประเทศดีขึ้นเลย เจ๊เอ๋พูดมาถูกหมดทุกอย่างเลย เงื่อนไขเยอะแทนที่จะให้ซื้ออุปกรณ์การเรียน ประชาชนต้องการเงิน พูดถูกใจมาก แจกมาหลังจากนั้นประชาชนเดือดร้อนภายหลัง